โอเคครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขาเรียกว่ามาสาธิตว่าผมจะสามารถถึงค่า prop ที่มัน pass เข้ามาใน setup ได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็เบื้องต้นเลยนะครับ ผมก็จะทำง่ายๆในการสร้าง method ที่ดักนะครับ หรือตัว hook ที่ชื่อ on mount นะครับ ผมอาจจะต้องทำการ import เจ้าตัว on mount มาก่อนในการ comma ครับ แล้วก็ on mount นะครับตัวนี้เข้ามา แล้วก็ใส่ตรงนี้ว่า on mount นะครับ on mount ก็จะเป็น callback ประมาณแบบนี้นะครับ โอเคนะ ก็ผมขออนุญาตจัด format ก่อนนะครับ ก็ผมจะทำการให้มันเขาเรียกว่า console นะครับ dot log ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะพิมพ์ว่า prop แล้วก็ dot ครับจะเห็นว่า title อันนี้มันมาเพราะว่ามันเป็นการ pass ค่า string นะครับเข้าไปใน array ตรงนี้ คราวนี้ก็จะมาสาธิตดูว่ามันได้จริงไหมนะครับ ก็ผมอาจจะทำการใส่เป็น debug ว่า prop นะครับคราวนี้ก็มาดูผลลัพธ์กันว่ามันจะสามารถ pass ได้จริงไหมนะครับ ผมก็คงจะต้องมาที่ตรงนี้แล้วก็กด inspect ใช่ไหมครับจากนั้นผมก็ทำการ refresh นะครับ มาที่ console จะเห็นว่าในเคสนี้เนี่ยมันจะมี prop ที่ pass เข้ามาที่ชื่อว่าอะไร login นะครับ อันนี้ undefined นี่ผมเข้าใจว่าที่มัน undefined เพราะมีการ pass prop มา 2 ครั้งครับนะครั้งหนึ่งเนี่ยมาจากตรงนี้นะฮะอีกอันหนึ่งมาอย่างนี้ ซึ่งผมไม่ได้ pass เจ้าตัว title มาด้วย มันก็เลยมีปัญหานะถ้าเกิดเราอยากจะให้มันไม่มี error นะครับ เราก็ส่งมาด้วย ก็จะไม่มีปัญหานะครับ ก็จะเป็น login 1นะฮะได้แยกแยะถูก login 2 นะครับ refresh ใหม่นะครับ เห็นไหมมันสามารถ pass ค่า prop มาได้นะครับ ก็เบื้องต้นเรากลับไปที่ login form มันก่อน อันนี้ก็จะเห็นแล้วว่ามันผ่านค่า prop ยังไงนะครับ เอาล่ะนะครับในกรณีเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้คงเท่านี้ก่อน ให้ผมได้ตั้งหลักก่อนว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะชงอะไร แต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าเราจะอ้างค่า prop กันยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากัน โอเคครับ